บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปนี้พามาชมโครงการค่ะ โครงการ คุ้มราคาสวยหรูถนนใหญ่มาตรฐาน เห็นไหมคะ สวยจริงค่ะ ติดรั้วโรงเรียนพุทธิรังสีพิบูล ศูนย์ Honda เอฟ เอ็น Outlet ใกล้โรงงานโตโยต้าบ้านโพ นะคะ ถนนโครงการใหญ่กว้างค่ะ เห็นไหมคะ ซ้ายขวาเนี่ยเราเปิดขายหนึ่งไร่ แล้วก็สองร้อยตารางวา เล็กสุดก็คือหกสิบตารางวาค่ะ มีแปลงหกสิบตารางวา แปลงหนึ่งร้อยตารางวา แปลงสองร้อยตารางวา และสี่ร้อยตารางวาหนึ่งไร่ค่ะ หนึ่งไร่เนี่ยเราขาย ไร่ละสามล้านห้านะคะ ถ้าแปลงเล็กๆหกสิบตารางวาหนึ่งร้อยตารางวา ตารางวาละ เก้าพัน บาทค่ะ สวยสมราคาค่ะ อยู่ใกล้ๆกับถนนใหญ่เส้นบางปะกงฉะเชิงเทราใกล้มอเตอร์เวย์ ใกล้มอเตอร์เวย์แค่ประมาณสี่กิโล สี่ถึงห้า กิโลค่ะ ขายตารางวาละ เก้าพัน บาทค่ะ แปลงเล็กนะคะ สมราคานะคะ เดินทางจากถนนใหญ่เข้ามาพื้นที่เนี่ย หกร้อยเมตรค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ตึกตึกใหญ่ๆเนี่ยเป็นตึกนันทนาการของโรงเรียนพุทธิรังสีพิบูล แล้วก็โรงเรียนเทคนิคจุฬาภรณ์ค่ะ นะคะ บางแปลงเนี่ยลูกค้าที่ซื้อไปแล้วเนี่ย บางแปลงก็ถมแล้ว นะคะ บางแปลงก็ถมแล้วนะคะ เห็นไหมคะ พื้นที่ตื้นมากๆเลยเนี่ยค่ะ พื้นที่ตื้นมากๆเลย นะคะ ท่านใดที่สนใจเนี่ย คิดว่าจะซื้อที่ดินไว้เก็งกำไร นะคะ อาจารย์ปลดเกษียณมาเนี่ยได้เงินมาเนี่ย ถ้าอาจารย์ไม่รู้จะไปทำอะไร อาจารย์ซื้อที่ดินทิ้งไว้ค่ะ ปีสองปีอาจารย์ก็ได้กำไรแล้ว นะคะ แล้วก็บุญนำค้าที่ดินเนี่ย ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ปัญหาเกี่ยวกับที่ดินต่างๆนะคะ อย่างแปลงเนี้ย น้องก็ซื้อปุ๊บถมปั๊บเห็นไหมคะ สวยสวยจริงค่ะ สวยสวยเห็นไหมคะ สวยของเขาสวย นะคะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยค่ะ พื้นที่ตำบลบ้าน ตำบลลาดขวางอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ นะคะ มีตั้งแต่หกสิบตารางวาถึงหนึ่งไร่ค่ะ นะคะ ทักมาเลยค่ะ พื้นที่รอบๆเห็นไหมคะ บ้านคนเยอะแยะค่ะ สาธารณูปโภคครบครันค่ะ ไฟฟ้าประปาพร้อมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ